แฟนคลับมีเฮดูละครเรื่องแรกน้องสายฟ้าพายุของผู้จัดคนนี้ ขึ้นแท่นเป็นซุปตาตัวจิ๋วตั้งแต่เด็กๆเลยล่ะค่ะสำหรับลูกชายฝาแฝดของนางเอกตลอดกาลชมพู่อารยา อย่างน้องสายฟ้าและน้องพายุ ซึ่งหลายๆคนคงจะเคยเห็นน้องฝาแฝดทั้งสองคนในงานโฆษณาผ่านหน้าจอทีวีกันมาบ้างแล้ว และล่าสุดก็มีข่าวดีออกมาให้แฟนๆได้ลุ้นกันอีกแล้ว เพราะจะได้เห็นน้องฝาแฝดทั้งสองคนเล่นละคร พร้อมกับคุณแม่ในเรื่องซุปตา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ของผู้จัดละครคนเก่งหน่อยบุษกร งานนี้พร้อมด้วยเพื่อนๆคนดังในวงการบันเทิงอีกหลายคน สมชื่อละครซุปตา สองพันห้าร้อยห้าสิบ จริงๆค่ะ สำหรับเรื่องซุปตา สองพันห้าร้อยห้าสิบ จะนำแสดงโดยคู่จิ้นในตำนานอย่างเคนธีรเดชและแอนทองประสม ซึ่งทั้งคู่เคยเล่นละครด้วยกันมาแล้วไม่ว่าจะเป็นแรงเงา อุ้มรัก สวรรค์เบี่ยง สูตรเสน่หาและ สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งรัก